Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ ไปซื้อถ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ สำหรับของเล่นของเฟียสนั่นเองก็คือตัวนี้ เป้า มาลองดูว่ามันจะมีเสียงแล้วมันจะเป็นแบบไหนเนาะ ก็แกะถ่านใส่ไปก่อน เอ้า เมื่อกี้ไฟไข่เรียบร้อยแล้ว ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วอุ้ยมีเสียง รอดอ่ะ แม่ เลิศอ่ะ ไฟไฟไฟ เลิศ โอ้ เสียงเลเซอร์ โอเค ในที่สุดก็เปิดใช้งานได้ปกติเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้แหละค่ะ มาให้ฟังแค่นี้ว่ามันมีเสียงด้วยเนาะ น่ารักอ่ะ โอเค บ๊ายบาย